ฮัลโหล อันนี้แม่นเบอร์โควิด สองพันสิบเก้า บ่เนี่ย เออ ข้อยโทรมามีเรื่องอยากถามเจ้านี่นะ เจ้านี่เป็นลูกไผหลานไผ พ่อแม่เจ้านี่เป็นไผ เป็นตัวงูบ่หรือเป็นตัวเกีย ต้นกำเนิดเจ้านี่เกิดอยู่ประเทศใดเป็นประเทศจีนบ่หรืออเมริกา เจ้าฮู้บ่เดี๋ยวนี้นี่ผู้ใดก็คิดนำเจ้าอยู่นี่นะ เจ้าคือว่าเข้าไปเป็นสมลิงกิงกอง มาลองกองแกง มานองมาแนงมับในชีวิตนั่นผู้นั่นผู้นี้แท้ บางคนเนี่ยเขาก็คิดนำเจ้าหลาย คิดนำปานว่าแม่นงวดโลดเอาโลด บางคนก็คิดนำเจ้าจนสิเป็นโรคประสาทอยู่แล้วนะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นดาราฮอลลีวูดสติ ออกข่าวซ่องนั่นออกข่าวซ่องนี่อยู่ บุตรนึงก็ไปประเทศนั่น บุตรนึงก็ไปประเทศนี่ ปานว่าเจ้าเป็นซุปเปอร์สตาร์เอาโลดเนาะ เดี๋ยวนี้นี่ล่ามไปทั่วโลกแล้ว พ่อกับแม่มึงเป็นนักท่องเที่ยวตี กูถามแท้พ่อมึงรวยแท้วะพ่อมึงรวยแห้งวะน่ะ พ่อมึงรวยแท้ๆนี้ มึงฮู้บ่เขานี่เดือดร้อนนะมึงบ่ฮู้เท่าใดเป็นเท่าใดแล้ว ยามใดยามใดก็ได้ใส่ผ้าปิดปากปิดดังอยู่ตลอด หายใจก็หายบ่ออก คนเขาอุตส่าห์แต่งหน้าบ้างามๆนะ สิออกจากบ้านนะยังได้ใส่ผ้าอัดปากอัดดัง เขาสิโซความงามก็บ่ได้โซ เศรษฐกิจก็แฮงบ่ดี คนเขาก็ขายเครื่องแฮงบ่ได้อยู่นี่ มึงก็แฮงไม่ซ้ำมาเติมชีวิตเขาอยู่เนาะ โหงหามโหงเฮียนเขาก็จนบ่ได้ไปย้อนมึง เขาสิจัดงานกินแขกแต่งดองก็บ่ได้จัดก็ย้อนมึง สิออกไปลิ้นกลางค่ำกลางคืนก็ย้อนมึง เขาก็ย่านไปพ้อแต่มึงหั่นแหละ มึงบ่มื่นหูเบิ่งตาเบิ่งเต มึงบ่มื่นหูเบิ่งตาเบิ่งเต เขาเดือดร้อนนะมึงหมดประเทศแล้วนี่ ตั้งแต่มึงเกิดมาน่ะ กูเปิดเบิ่งโทรทัศน์ ซ่องใดซ่องใดก็เห็นแต่มึง โพดก็รายการคอสอสอเอาโลด มึงสิหนีแล้วเขียวหนีเด้อมึงน่ะ มึงมาแต่ทางใด มึงก็เซินกลับไปทางนั้น มึงอย่ามาเด้อมาประเทศลาวนี่นะ เขาบ่ได้ต้อนรับมึงจักดี ฮะ ยังเกาะ จังใดมึงก็สิมาให้ได้ โอ้ยเนาะเวรมึงเอ้ย มึงสิมาหากูนำซะบ่ แล้วมึงฮู้แล้วบอกว่ามันกูแม่นไผเนี่ย เออดีละมึงบ่ฮู้อะนะ กูว่ามึงบ่ต้องมาก็ได้บ่ บ้านกูอยู่ไกลใด ย่านมึงลำบาก แล้งกะแล้งมึงไง สิมีหยัง มีแต่งัวมีแต่ควาย มึงมาก็ลำบากมึงละล่าซื่อๆ จังใดก็สิมาให้ได้ มาหากูนำ ว่าอย่ามาเถอะเออตอนนี้แหละ สิมาแท้ๆเนี่ย สูโควิดสิมา